สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับ จากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับผม
เอาแล้ว
เอามา <laughs> โอ้ยสามล้อมาตรฐานด้วย อ่า
แมงกะบี้ฟิล์ม
เฮ้ยสุดยอดอ่ะอันนี้มาตรฐานนะเนี่ย มีกระบะด้วย มา
เราช่องใหญ่อะดิช่องซับแสน
<laughs> เอ็มเดอร์จ่ายตังค์หรือยัง
ยังเดี๋ยวจ่ายเอ่อให้พี่เขา
อ่าเดี๋ยวจ่ายนะครับ โอเค
รวม
ต้องสั่นข้าง
อ้าวรถรถมาข้างหลังครับ รถมา
เข้าห้องวันนี้
อ่ารถมารถมา เดี๋ยวหลบหลบแป๊บนึง นะครับผม
สิบสองไฟ
สิบสองไพ่
ไฟละสิบสามไฟละ ไฟละสามสิบบาทสิบสองไฟ
ไพ่ อ่ะเดี๋ยวเอ็มเดอร์จ่ายตังค์นะครับ เพราะว่าอ่าเดี๋ยวเอาชุดนี้ไปก่อน ตอนนี้รถเขา รถเขามาก็เลยแบบว่าให้รถเขาหลีกทางให้ก่อนนะครับผม รถใส่ข้าวนะฮะรถใส่ข้าว อ่า นี่ นะครับ โอ้สบายเลยครับนะ มาตรฐานเนาะสามล้อเนี่ย โอ้
รถบรรทุกทุกอย่าง
โอ้ยอันนี้อันนี้มาตรฐานกว่าสามล้อแบบ สูงสูงโยงๆอ่ะ นะครับ โอ้อันนี้อันนี้ผมว่าแน่นอนกว่านะ ล้อล้อมาตรฐาน อ่า อ๋อเปิดท้ายไปเลยครับ
เอาขึ้นรถแหล่ท้ายมันหา
ค้างคือ
ได้ไหม
เอาค้างท้ายเออ
อ๋อเอาค้างไว้ โอเคเอาค้างไว้ อืม <laughs>
มันมาเกี่ยวโอ้คนมาเกี่ยวแต่คนมาซื้อหนาว
อ่าเหมาเลยแหละครับ
แค่นี้มะ
<laughs> อันนี้เอาไปที่ดงสารก่อน เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งนะครับ นู่นเลยครับวานอนนิวาสครับ อ่า
สั่งไว้เลยบ่
เออเพิ่นสั่งไว้
<laughs> เหมาครับเหมา
ยายยังไฟไฟยังบ่แล้ว
อืมยัง
ว่านอนเดี๋ยวเขาพิกอัพไปส่งก็ได้
โอเค อ่ะเอ็มเดอร์ มีแล้วมีแล้วมีรถปิกอัพอ่ะ
เอาอีหลีว่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเองไปทางนี้ทางวัด
อ่าประมาณนี้ใกล้ๆครับ เดี๋ยวแถวเลยตัวอำเภอปนิดนะ นะ ถูกใจนะ เพราะว่าอ่าเขาเขากองได้หนามาก นะฮะเหมาะสำหรับการใช้งานนะฮะ เพราะว่าเราเมื่อวานเราไปซื้อ เอ้ยมันก่อนหรือเมื่อวานมันก่อนเนาะ ไอ้ตรงริมทางเนี่ยครึ่งครึ่งหนึ่งของนี่เลยนะ มันบางครับ
บ้า
เราเข้าใจแล้วเขาเขากองขายเข้าใจอยู่ ไปรู้จักบ้านยายลาเนาะ
ไม่รู้จักพี่
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมขี่มอเตอร์ไซค์นำโอเค เอฟ ซี ครับตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนะครับ ไป คนละอันสองอันเนี่ยผมช่วยอันนึงนะ
มันหนักอยู่นี่
โอ้โหนะ
ครับ เอาเอาลงก่อนเหรอ
เยอะ
เอาเอาลงก่อนแล้วก็เอาแบกทีเดียวเนาะ นะครับ
ลงก่อนหนึ่ง
เอาลงก่อนครับเดี๋ยวมันจะเละครับ <laughs> เดี๋ยวจะไม่สวย โอ้นะครับถ้าไม่ได้พี่เขานะครับไม่ได้เอาแฝกมาที่นี่นะ
เขาใช่ใช่เป็นหลานของฝั่งบ้าน
นะครับเอฟซี หลานใช่หลานไหม
ฮะ
เป็นหลานบ่
อ่า
บ้านที่เข้าไปเอา
ก็หลาน
เป็นหลาน
ก็
อ๋อ
พ่อผมเป็นเอ้ยพ่อผมเป็นอ้ายคนหนึ่งที่นี้
อ๋อ
กับ
พ่อของพี่คนนี้เป็นเป็นเป็นพี่เนาะ
เป็นเป็นพี่ของ
อ่ะเป็นพี่ของ
ของผมเป็นน้าสาวผมเป็นน้าน้าสาวผม
อ่าโอเคเป็นน้าสาว
อันนั้นเป็นยายบ้านยายผม
ครับผมเป็นบ้านของยายนะครับ
ยายแท้ๆนี่แหละ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้ารถกระบะครับวิ่งยาวครับ
อย่านอน
นะ นะครับผม
อันแมงอยู่อันหนึ่ง เอ็มเดอร์อีกอันหนึ่ง
ได้
ตัดไหมอ่ะ
ไม่หนักหรอกครับแต่ว่าแขนผมก็พอยกได้นิดหน่อย
เอ็มเอามาอันหนึ่ง
ครับ
เพราะมันสิบสองแคว
อันนี้ผมเพิ่งมุงเมื่อวานนะครับฝนก็ตก จะเสร็จแล้วเหลือหน่อยเดียว เอาวางข้างนอกเลยครับวางข้างนอกเลยครับ นี่เนี่ยข้างหน้านั่นเนี่ยตรงตรง
เวลาฝนตกไม่เกี่ยว
อ่านั่นแหละครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะกองเลยครับมามุงเลยครับ อ่า นี่เอ็มเดอร์ก็เอามาด้วยนะครับ วันนี้เสร็จแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน นะฮะ อ่า นี่นะครับถ้าเกิดว่าดูดูอ่าแฝกที่เราไปซื้อมามีความบาง ครึ่งหนึ่งของอันนี้นะเอ็มเดอร์ดูซะก่อนหนามาก
อืม หนามาก
นี่แหละผมเลยถูกใจเฮ้ยให้กระท่อมเอ็มเดอร์มันมีความ
เดี๋ยวนะฉัน
มีความหนาดีว่ะ
ฉันคำนวณดูก่อนว่ามัน
อืมอืม เอาไปไหนละติตาติตาคาบไปไปไหนอ่าน่าน่า เอาเดี๋ยวลองก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวเอาข้าวให้นะ นะครับเดี๋ยวเอาข้าวให้นะใจเย็นทุกคน อืม
อ้าว กูดอันนั้นเมียกินนะน่ะ
อืม ไม่เกี่ยวหรอกเอ็มเดอร์ <laughs> หมาไม่มีคำว่าเมียเจ้าของเดียวหรอก
ฮะ อ้าวเหรอ
หมดยังครับ
เหลือสองไพ
อ่าเหลือสองไพนะครับทุกคน โหหนักเลยนะฮะไพนึงก็หนักแล้ว
รักแล้ว
อืม ก็ก็คุ้มค่าราคาแล้วครับ อ่าไพละสามสิบบาทก็โอเคมันมีความหนานะครับ บางที่นี่ก็บางบางเฉียบ <laughs> บางเฉียบนี่ไม่เหมาะเลยนะเหมาะสำหรับอะไรนะเขาเรียกมุงแบบ อ่าออกบูธครับ <laughs> อ่าน้องไอคิว สวัสดีครับ อ่าไอคิวมาด้วย ไปไหน นู่นไงกระท่อมกระท่อมนางกระบี้ทำแล้วนุ่นเอ็มเดอร์เรียก
ป้าดับเบิลปืนเลย
ฮะ เป็นอะไร คัน เอาเหรออ๋อรถดินเขาวิ่งกันว่อนเลยตัวเนี้ย เพราะว่าเขากำลังทำบ้านหรือเปล่าโอ้ใจเย็นๆ <laughs> สะดุด ไป
เบิ่งหุ่งดิ
ไหนบักฮุง
ต่อย
อ๋อ
เบิ่งหุ่ง
บักฮุงบักฮุงบักฮุงอ่า ไอ้วันนี้ได้เจอน้องอีคิวนะครับไม่ได้เจอหลายวัน นี่เดี๋ยวให้น้องอีคิวมานั่งเล่นกันในกระท่อมนะเนาะ นะครับ
ดินเด้ดินเด้แล้ว
ไอ้
ดินเด้ดินเด้
มา
น้องอีคิวมาแล้ว
นะว่าอะไรนะเอาใหม่ดิหนูว่าอะไรนะ
ฉันฉัน
อ๋อเท่าไหร่เท่าไหร่คะ
อ่ะเอ็มเดอร์ครับจ่ายตังค์จ่ายตังค์
เอาร้อยเดียว
เอาร้อยหนึ่งแล้วก็ไอ้นั้นอ่าแฝกที่จ่ายยัง
จ่ายแล้วจ่ายพี่เขาแล้ว
โอเคแฝกแฝกกี่บาทนะ
เอ่อสามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบอันนี้ค่าแรงอีกร้อยหนึ่งก็เป็นสี่ร้อยหกสิบบาท
ขอบคุณค่ะ จ้ะ
เที่ยวหน้านะ
ครับ
เหมา
อย่าลืมกดติดตามแมงกะบี้ฟิล์มภาษาไทยลองไปเบิ่งเจ้าของนะ
<laughs> อ่า เมืองเจ้าของ เอาแล้วเบิ่งเจ้าของ
ดีค่ะ
สวัสดีครับว่ายังไงคิว
ครับมาเจอกัน อ่ะ
เอาน้องอีคิวว่ายังไง
ฮะ
เพี้ยนยังก็
แมงกะบี้ครับพิมพ์ YouTube เลย
แมงกะบี้
ช่อง YouTube
ครับ ช่อง YouTube
ภาษาไทยแมงกะบี้ฟิล์ม
ครับผมอือหือน้องอีคิวมานะให้กำลังใจด้วยนะ
อืม
ทุกคน
น้องอีคิว
อืม
มืด
ฮะ
เพิ่งเพิ่งมาเหรอ
อืม
อืมเพิ่งมาเนาะ
ตอนนี้จะมีกระท่อมนั่งแล้วนะน้องอีคิว
ใช่แล้วน้องอีคิวมานั่งเล่นได้นะ
วันหลังก็มาเล่นกับยายกับ
อืมอืม
เตี้ยนะ
อืม
อืม
อืม เนี่ยมีที่นั่งเล่นแล้ว
อืมนั่งได้แล้วโอ้ยเหมาะเหมาะ นี่น้องคิวนั่ง นะครับประเดิมก่อนเลยนะประเดิมก่อนเลยน้องคิวนั่งประเดิมก่อนเลย
จ้ะ โอ
เอ้ อ
สูงแบบนี้จะจะช่วยพี่แมงกะบี้ส่งส่งส่งไหม
อ่ะ
ส่งไหม
ส่งไหม
ใช่ส่งไหม
ส่งไหม
เออ
เที่ยงว่าวะ
อ่าเขาก็กลับมาสิน้องอีคิวเขากลับแล้ว
เขากลับเขากลับ
พวกพี่ๆจ้างเขามาเพราะว่าเราไม่มีรถ
เพลงเด้
อืมอะไรนะ
ฮะ
ดึงเด้
ยายยายไม่อยู่นะวันนี้ ยายไปกับยาย
มาหญิง
นี่
เบิ่งนี่
หมาเล่นกันเอฟ
มันต้องมัด
ซี หมาเล่นกัน
อะไรนะข้าวต้มมัด อ๋อข้าวต้มมัด พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไหม
อ่ะโอเคตอนนี้ก็มาส่งเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
โอเคครับก็ได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะจัดการมุงนะฮะทุกคน ครับวันนี้นะครับแมงกะบี้ก็จะรีบมุงให้เสร็จนะครับก่อนที่มันจะมืดจะค่ำ นะครับแล้วก็มุงเสร็จแล้วก็จะรีบให้อาหารน้องหมาน้องแมวเพราะว่าน่าจะหิวข้าวแหละ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ